สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ของวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองสิงหาสองห้าหกหกบ่ายแล้วนะ อ่ะยินดีต้อนรับ ท่านพ่อผู้ใหญ่วิโรจน์นะจากพังงานะ ก็ คุยมาจ้าจ๋ากันนะเรื่องตัวเลขนะครับผมก็ถือว่าเป็นผู้ มีวัยวุฒิอันสูงนะจับตัวเลขได้แม่นยำนะชัดเจนสุดยอดมากนะ อ่ะเรามาชมคลิป การ ตั้งเลข จากเลขดับของเรานะเลขหน่วยของเราแต่มันเป็นเลขดับแต่เอามาตั้งเนี่ยเข้า นะ แต่ละสูตรก็เดินดีนะเดินเข้าทีละสามเม็ดแค่นั้นนะ สามเม็ดมานะฮะเรามาดูว่างวดนี้มันจะมาตาม นัดไหมนะฮะ เข้าดีอ่ะ ก็ตามชมกันก่อนนะฮะ บรรยากาศทั่วไปของท้องทุ่ง กำลังสวยงามนะครับผม เรามาดู คำเตือนกันก่อนนะหลังจากพักสายตา นะครับผม วันนี้เงางามแดดจ้านะฝนไม่มี เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับผม จากนั้นก็มาดูเลขแทนกันนะ ตำราเลขแทนกันนะเขียนใส่ นิ้วมือนะถึงจะทำนับได้ง่าย เวลานับเลขก็สัมผัสกันนะหนึ่งสัมผัสนิ้วก้อยนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วชี้นี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า วกมาเขียนหกอีกที่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็กลายเป็นเลขที่แทนกันนะ อ่าอันนี้จะมีการใช้ในสูตรนะครับผม อ่าเราถามไถ่กันนะใครโชคดีบ้างนะครับผม สี่เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดสองแล้วก็หกเจ็ดนะ อ่าแล้วก็มาตามงวดนี้จะทำให้ดูนะ เลขสามห้องทำยังไงอ่ามาติดตามกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเลื่อนเพจ มาเขียนใกล้ๆนะ เลื่อนได้มันก็สบายไปอย่างอ้าว เราตั้งเลขที่เราไม่มานี่แหละนะ สามนะเราเดินไปสามแต้มนะจะกลายเป็นเลขที่ไม่มานะ เอาสีแดงเขียน เลขไม่มาตัวไหนไม่มานะสามสี่ห้านะครับผม ตัวที่จะมานะตัวมาขั้นไว้ เราจะทวนให้งวดหนึ่งนะหกเจ็ดแปด งวดที่แล้วเราวิ่งที่แปดนะ นี่ไม่มานะ อันนี้มานะครับผม เราก็มาตั้งหลักนะเอาสามนี่ สามสี่ห้านี่มาตั้งสามหลักมาทีละหลักก่อนนะ เอาสามตรงนี้นะสี่ตรงนี้ ห้าตรงนี้เออ สามตั้งแล้วก็ เดี๋ยวจะวงให้ สามสี่ห้าหก เขียนไปเลยนะ สามสี่ห้าหก สามสามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสองที่จริงเราเอาแค่ ไม่ถึงหกนะเอาแค่นี้นะนี่นี่ เอาแค่นี้นะ หลักสี่ก็เขียนมาต่อเลยนะ เอาตรงนี้นะสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสาม เอาแค่นี้นะ หลักห้าก็มาเขียนต่อนะ ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ อ่าทีนี้เราก็จะเอาตัวเลขที่ จับเอาตรงนี้นะ ขีดเส้นใต้ ทะแยงนะจากสามมาหนึ่ง ตรงนี้นะอ่าตรงนี้ก็ทะแยงจากตรงนี้นะสี่ แปดสองนี่ ตรงนี้ก็ทะแยงห้าเก้าสามนะ ได้เลขสามกลุ่มนะ พอเขียนเสร็จก็ยกมันลงมาหมดเลยนะ ตัวนี้ได้สามเจ็ดหนึ่งนะ ถ้าสองตัวก็คือเจ็ดหนึ่งนั่นเองนะฮะ ฝั่งนี้ก็ สี่แปดสอง สองตัวก็คือแปดสองนั่นเองนะฮะ ฝั่งนี้ก็ห้าเก้าสาม เก้าสามก็คือ ห้าเก้าสามก็คือเก้าสามนั่นเองนะเราก็จะได้ตัวเลขออกมาอย่างนี้นะ เวลามันเข้ามันก็จะเข้าสองตัวนะ ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม เราได้สามเม็ดนะเจ็ดหนึ่งแปดสองเก้าสามนะ อ่าเรามาตามดูวันนี้นะครับผม วันนี้ก็เขียนตัวเลขที่ไม่มาก่อนนะสอง ไม่มาก็สองสามสี่นะไม่มา ถ้าเลขที่มามาตัวไหนครับผม ห้าหกเจ็ด เราก็เอาเลขที่ไม่มานี่เรามาเขียนนะสองสามสี่นะ เราตั้งเลขสองไว้ตรงนี้นะสอง สามแล้วก็สี่ตรงนี้ อ่าเขียนตารางนะ <coughs> สองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หลักสามนะ สามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง อ่าไม่ตรงกันนะ ขีดก็ไม่ตรงอ่ะหลักสี่ สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสาม เรามาดูตัวเลขที่จะปรากฏนะคือตัวไหนนะครับ เราก็เอาไม้บรรทัดมาขีดนะ ขีดด้วยสีแดงนะจะชัดเจน สองหกศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง สี่แปดสอง ได้สามหางนะ เดี๋ยวเขียนด้วยสีแดงนะจะมันจะไม่ให้มัน จะให้มันดูง่ายหน่อยเขียนสีแดงสีแดง ตัวนี้สองหกศูนย์นะครับผม เลขที่เราได้ก็คือหกศูนย์ ตัวนี้สามเจ็ดหนึ่ง เลขที่เราได้ก็คือเจ็ดหนึ่ง ตรงนี้สี่แปดสอง เลขที่เราได้ก็คือแปดสอง มีอยู่สามชุดนะ วงกลมให้นะหกศูนย์ เจ็ดหนึ่งแปดสอง ตัวเลขทั้งสามชุดนะหกศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดสองเอา เอฟ ซี แฟนช่องชอบตัวไหนเม้นมานะ สามตัวนี่ชอบตัวไหนแรงนะ จะอยู่ในจุดไหนนะเรามาดูกัน นะเทียบใส่กันนะเอางวดนี้งวดนี้ ตำแหน่งที่มันมานะ เลขที่ไม่มานะ จะสังเกตเห็นว่า จับง่ายๆนะ ถ้าเราจับจับตามเส้นนี้นะ ตัวตัวในไปใส่ตัวนอกนะอ่า ไม่มีนะมีแปดสองชนตัวเดียวนะ จับตามเส้นนะตัวในไปใส่ตัวนอก เก้าสามเก้าเจ็ดไม่มีนะ ทางนี้ก็ศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์สี่ไม่มี อ่าเรามาดูฝั่งนี้ เจ็ด วิ่งไปนอกก็ไปเจ็ดห้ากับเจ็ดหนึ่งอ่าตำแหน่งกันมาเราเห็นแล้วนะนี่เจ็ดหนึ่ง หกศูนย์ หกศูนย์มีนะไม่แน่นะ อยู่ตำแหน่งนี้นะ แปดสองตำแหน่งนี้ หกเจ็ดแปด สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด เรามาดูตำแหน่งอีกตัวหนึ่งนะที่เห็นเห็นกัน ที่ไม่จับนะ ห้าเก้ากับสี่แปดนะ มีตำแหน่งห้าเก้านะครับผมอีกเม็ดหนึ่ง อ่ะจับสามตัวก็เอาแค่สามตัวนะ จะมาได้ไหมนะหกศูนย์เจ็ดหนึ่ง กับแปดสอง แปดสองนี่ก็ตัวเดิมคงไม่มีใครเอา ก็เหลือหกศูนย์กับเจ็ดหนึ่งนะ หมดเวลาพอดีนะครับผม เอฟ ซี แฟนช่องลองเม้นรัวๆมานะว่า หกศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดสองตัวไหนแข็ง ชอบตัวไหนนะครับผมสูตรจับเลขสองตัวบนก็มีเท่านี้นะ แล้วก็สูตรนี้จับสามตัวบนได้อีกนะครับผม อ่าหมดเวลาพอดีนะ อำลาพาจากนะครับผมพักสายตากันก่อน จากกันกันแล้วกันนะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว